มาถึงเรื่องของปัญหาสารหนูเกินค่ามาตรฐานนะครับที่พบในพื้นที่แม่น้ำกก แล้วก็แม่น้ำสายนะครับทีมข่าว 7HD ของเราลงพื้นที่ไปสำรวจเลยนะครับพบว่าต้นตอของสารหนูเกินค่ามาตรฐานนั้น มาจากการทำเหมืองแร่ในพื้นที่ต้นน้ำประเทศเพื่อนบ้าน ติดตามจากรายงานครับ
รู้สึกหดหู่มากๆนะครับ เหมือนกับว่าสิ่งที่เราเคยอยู่ร่วมกันที่มันมีชีวิตชีวาเหมือนมันตายจากเราไป
เราไม่สามารถจะไปทำอะไรกันในพื้นที่ที่มันเป็นเขตนอกจากเขตของประเทศไทยอ่ะถึงทุกคนรู้ว่าตอนเนี้ยเขาขุดเหมืองแร่แต่มันเกินกำลังที่เราจะไปห้ามหรอกค่ะ
สภาพสีของแม่น้ำกกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างน่ากลัว กับการปนเปื้อนของสารหนูโลหะหนักเกินค่ามาตรฐาน เป็นคำถามคาใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับลำน้ำสายนี้
น้ำในแม่น้ำกกที่เห็นนี่คือสีแบบ สีน้ำตาลขุ่นๆแบบเนี้ย
ไม่มี ไม่เคยมี
ไม่เคยมีแบบนี้มาก่อนชาวบ้านบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยน้ำใส สะอาดจนถึงขนาดแบบดื่มได้ แต่ปัจจุบันไม่มีแล้ว
สอดคล้องกับข้อมูลของนักวิชาการและเครือข่ายภาคประชาชนลุกขึ้นมาทวงถามข้อเท็จจริงการเปิดสัมปทานเหมืองแร่ในพื้นที่ต้นน้ำฝั่งประเทศเมียนมา จากข้อมูลชี้ให้เห็นถึงพื้นที่ทำเหมืองแร่ในเขตรัฐฉานไม่ห่างจากชายแดนไทยมากนักทั้งแร่แมงกานีสทองคำแร่หายาก โดยมีสัมปทานกว่า300แห่งและมีบริษัทจากจีนเป็นนายทุนใหญ่ เรียกร้องนายกรัฐมนตรียกระดับเรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติเปิดเจรจา4ฝ่ายยุติผลกระทบที่เกิดขึ้นโดยเร็วก่อนจะสายเกินไป
เขตแดนตรงนั้นเป็นเขตของประเทศพม่าใช่ไหมครับเราต้องมีตัวแทนจากรัฐบาลเมียนมาใช่ไหมสองต้องมีตัวแทนจากกลุ่มกองกำลังว้าซึ่งเป็นคนดูแลพื้นที่นั้นตัวจริงซ้อนเข้ามาอีกใช่ไหมสามก็ต้องมีการเจรจากับประเทศจีนเพราะว่ามี บริษัทเอกชนจากจีนเข้าไปสัมปทานและจีนก็เป็นปลายทางของ สินค้าแร่เหล่านี้ดังนั้น ไทยพม่าจีนและกลุ่มกองกำลังชาติพันธุ์ว้าต้องมาคุยกัน
ข้อมูลเชิงลึกยังพบการทำเหมืองแร่ที่บ้านแม่โจ๊กในเขตรัฐฉานตรงข้ามบ้านม้งเก้าหลังตำบลเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายของกลุ่มทุนจีน บริเวณต้นแม่น้ำสายซึ่งถือว่าเป็นแม่น้ำสายสำคัญที่อยู่ตอนบน ล่าสุดทีมนักวิจัยม.แม่ฟ้าหลวงลงพื้นที่เก็บตัวอย่างน้ำ หาสิ่งผิดปกติที่มากับน้ำท่วมแม่สายเมื่อวันก่อน ตั้งแต่บ้านถ้ำผาจมหัวฝายไปจนถึงแม่น้ำรวกและแม่น้ำโขงรวม9จุด ผลตรวจเบื้องต้นพบสารหนูเกินค่ามาตรฐานหลายจุดบางจุดสูงเกินค่ามาตรฐาน19เท่า พร้อมตั้งข้อสังเกตหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะรับมืออย่างไร หากเกิดน้ำท่วมใหญ่เหมือนปี 2567 หรือชาวบ้านต้องก้มหน้าแบกรับความเสี่ยงสารพิษปนเปื้อนจากดินโคลนและน้ำ สารพิษข้ามพรมแดน ทั้งที่พวกเขาไม่ได้เป็นคนก่อขึ้น ประกิต ปั้นจ่าไทยภาพเจษฎาอุปนิ รายงาน
เป็นอีกหนึ่งเรื่องใหญ่ที่ส่งผลกระทบต่อชาวบ้านนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ